ผยบไปว่าใครลองมาเคลียร์หน่อยสินะช่วงนี้เป็นช่วงเสียอกเสียใจของพี่น้องชาวไทยเนาะเสียพระแม่พันปีนะคะส่งขึ้นสู่สวนสวรรค์หาพ่อหลวงก็เป็นช่วงไว้ทุกข์อ่าเขาก็แจ้งมาแล้วว่าไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าหยุดก็คืองดลดนะคะตามเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ถ้าผู้จัดนะคะเขายกเลิกงานอ่า มันก็เป็นเรื่องปกติที่ณขณะนี้ศิลปินอืมหมอหมอรำวงหมอรำโดนยกเลิกนะคะในช่วงแรกนะคะก็ติดตามกันไปอ่าปรับเปลี่ยนกันไม่ได้มันก็ต้องหยุดไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะแล้วคุณมาคอมเมนต์ว่าผยบว่าคนอื่นเนี่ยลองเอาหลักฐานมาให้ยายดูสิว่าผยบไปว่าใครมีแต่คุณเนี่ยวิ่งวีดวิน มาใส่ในใต้คอมเมนต์ของเขาเขาก็โพสต์ตามแนวเพราะณขณะนี้มันอยู่ช่วงเสียอกเสียใจ เนาะการรวมตัวจากผู้จัดและศิลปินและศิลปินก็พร้อมที่จะแสดงกันอยู่แล้วทุกวงแต่เราก็จะมีมุมปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อไว้อะไร ให้กับแม่หลวง ในแบบฉบับที่ทำให้ถูกต้องตามแนวทางแต่ชีวิตคนเราก็ต้องเอ่อก้าวหน้าเขาเรียกว่าต้องทำมาหากินต้องบอกอย่างนี้นะคะแต่ก็อยู่ที่การลงตัวการวางแผนงานผู้จัดและ ศิลปินพี่น้องคะ เอฟ ซี ที่ไปวิดวินว่าเขาแบบเนี้ย มันใช่เหรอมันถูกต้องเหรอ เนาะทำอะไรเพื่อสังคมบ้างอะ สำหรับคอมเมนต์นะคะและถ้าเกิดผยบไปว่าติใครในช่องไหนลองเอามาให้ยายดูหน่อยสิ เออเห็นแต่เจ้านี่วิ่งแว่ๆไปติเพิ่นตลอด